ฉันจะทำพิธีนี้ ฉันจะทำทุกอย่างให้แม่ภูมิใจในตัวฉันให้ได้เลย ฉันจะเป็นลูกที่ดีแล้วก็เป็นสะใภ้ที่ดีเพื่อแม่ของฉัน ฉันจะทำทุกอย่าง เพื่อทำให้ชีวิตคู่ยืนยาวมั่นคงให้ได้
จะเครียดทำไมเราฉันบอกแล้วว่าทุกอย่างจะต้องไม่เป็นอะไร
จะไม่เป็นอะไรได้ยังไงล่ะรามัน ทวิงเกิลแต่งงานไปได้ไม่กี่วันทางบ้านสามีก็มีเรื่องเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนเลย สะใภ้มือใหม่ก็ต้องใช้เวลาปรับตัวเข้ากับที่บ้านสามี เรียนรู้ขนบธรรมเนียมทางนั้นทวิงเกิลต้องทำความคุ้นเคย กับแม่สามีและพ่อสามีแถมป้ากับลุงของสามีก็โผล่มาจากเมืองพินอีกความคิดอ่านก็ต่างจากคนบ้านเราด้วยนะ ทวิงเกิลน่ะเป็นเด็กหัวสมัยใหม่ส่วนพวกเขาน่ะก็หัวโบราณมากเลย แล้วลูกจะปรับตัวเข้ากับพวกเขาได้ยังไงกันฉันแค่คิดเนี่ยก็หนาวแล้วนะ เธอจะปรับตัวได้ไหม
นี่ พี่เนี่ยดูถูกทวิงเกิลเกินไปหรือเปล่าฮะทวิงเกิลเนี่ยทั้งน่ารักแล้วก็อ่อนหวานไม่มีใครที่จะโกรธหลานได้นานหรอกนะ พี่ก็เหมือนกัน
ฉันไม่ได้กังวลเรื่องนี้
แล้วเรื่องอะไรเราบอกมาสิ
พวกเขาคิดไม่เหมือนกัน ลูกฉันหัวสมัยใหม่จะปรับตัวเข้าหาพวกเขาได้ยังไงกันล่ะ
เดี๋ยวก็ปรับตัวได้ล่ะนะอย่าคิดมาก
โอ้ทำได้อยู่แล้ว
โอ้โห
นี่ไม่ต้องห่วงนะคะคุณพี่ทวิงเกิลจะเข้ากับญาติทางพินได้หรือเปล่านั้นเป็นเรื่องของอนาคตนะคะที่ต้องคิดคือพรุ่งนี้ต่างหากล่ะคะคุณพี่ค่ะ
พรุ่งนี้ทำไม
ไม่รู้เหรอพรุ่งนี้ทวิงเกิลน่ะต้องถือศีลอดยังไงล่ะคะ
หืม
เรารู้กันว่าทวิงเกิลน่ะทนหิวเกินสองนาทียังไม่ได้เลยค่ะ แถมพรุ่งนี้เนี่ยแม้แต่น้ำก็ห้ามดื่มแค่คิดว่าทวิงเกิลจะถือศีลอดได้ไหมฉันก็อยากจะตายแล้วค่ะคุณพี่
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่พินนีเนี่ยพูดดูฉลาดมาก
โอ้ตาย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  พระผู้เป็นเจ้าช่วยทวิงเกิลด้วยเถอะนะคะ มีแต่พระองค์ที่จะช่วยให้ทวิงเกิลผ่านพิธีพวกนี้ได้และคอยมอบพลังความกล้าให้กับทวิงเกิลด้วยเถอะ ได้โปรดเถอะนะคะ
ไม่คิดเลยว่าพี่เบเบ้จะทำแบบนี้ พี่ให้โอกาสไอ้มโนหาจอมขี้โกงกลับมาอยู่ที่บ้าน แถมยังตบหน้าฉันต่อหน้าทุกคนอีก ฉันผิดอะไรพี่เบเบ้ฉันทำอะไรผิด
ฉันรู้ว่ามาโนฮาทำผิด แต่เขาก็รับผิดในสิ่งที่เขาทำลงไปแล้ว ศาลก็ได้ตัดสินให้เราเป็นฝ่ายชนะ สุรจิต ถ้าหากวันนี้แกต้องการแบบนั้นแกต้องการที่จะไล่มาโนฮาออกไปจากบ้านหลังนี้ แต่ว่ามันไม่ถูกต้องเลย ไม่ถูกต้องเลยสักนิด และทีนี้แกก็ไม่ต่างอะไรกับเขาเลยนะ
ที่ต่างกันก็คือ ฉันไม่ได้ละโมบโลภมากอย่างมาโนฮานั่น
ฉันรู้สุรจิต ว่าแกไม่ใช่คนแบบนั้น ครอบครัวเราถึงต้องปรองดองกันเข้าไว้ ไม่ใช่แตกแยก น้องรักของพี่ มันเป็นหน้าที่ของพี่ ที่จะต้องให้อภัยกับน้องๆ ทำให้พวกเขาเห็น ครอบครัวของเราพังเพราะว่ามาโนฮา แต่ว่าตอนนี้กลับมารวมกันได้ก็เพราะว่าเรายังไงล่ะกลับมาอยู่ใต้ร่มเดียวกันลบความบาดหมางในใจแกซะ แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่จะดีกว่า
พี่เบเบ้ฉันไม่อยากเถียงพี่แล้วเพราะว่าพี่โตกว่าก็ตามนั้นแหละฉันจะยอมให้มาโนฮาอยู่ด้วย แต่ว่าไม่มีวันให้อภัยเขาแน่นอน แล้วเขาจะต้องชดใช้ในสิ่งที่เขาทำกับพี่และทำกับฉัน อย่าพยายามปกป้องเขาเลย
สุรจิตฟังนะ พี่น่ะไม่เคยลำเอียงเธอหรือว่ามโนฮาเลยสักนิดเดียวมโนฮาน่ะทำผิด พี่จะต้องตักเตือนเขาส่วนเธอทำถูกพี่ก็ต้องส่งเสริมเธอสิ เธอก็รู้ ว่าพี่น่ะ เป็นคนยึดถือความจริง แต่ว่าน้องรัก จำคำของพี่เอาไว้ให้ดีนะ ถ้าไฟแค้นของแกแผดเผามาที่ครอบครัวพี่แม้แต่เสี้ยวเดียว พี่คนนี้ จะตบบ้องหูแกให้ชาเลย กว่าพี่จะหลอมรวมกลับมาได้เพราะว่าเรื่องขัดแย้งของพวกแกสองคนพี่น้อง พี่น่ะจะไม่มีทางยอมให้ครอบครัวพี่ ต้องมาแตกแยก กันอีกครั้งหรอกนะ
ครบกันหรือยัง
เออค่ะ พี่เขยกับเบเบ้กำลังมาค่ะ
พ่อคะ
พ่อเป็นอะไรไหม เหมือนว่าแกจะลืมตัวนะ ที่ตรงนี้คือที่นั่งของหัวหน้าครอบครัว ต้องให้บอกไหมว่าแกต้องนั่งตรงไหน ตั้งไว้ตรงนี้
หยุดก่อนสุรจิต นี่คือที่นั่งของหัวหน้าครอบครัว พี่สาวแกคนนี้ก็ยังอยู่ แกเป็นหัวหน้าครอบครัวตั้งแต่เมื่อไหร่กันเหรอ ฮะ ไปซะ ไปนั่งตรงนั้น ทุกคนนั่งลงเถอะนะ อะไรกันเนี่ย แค่ไปอยู่ต่างประเทศก็ลืมอาหารบ้านเกิดตัวเองแล้วงั้นเหรอ กินแบบนี้น่ะเสียสุขภาพเปล่าๆไม่อิ่มท้องอีกด้วย พวกเธอน่ะอยากนั่งอยู่สบายๆไม่อยากลุกมาทำอะไรเหรอแล้วไปสถานที่แพงๆไปออกกำลังกายให้หุ่นดีที่เป็นแบบนี้น่ะเพราะว่าพวกคนใช้นี่แหละ ให้ตายสิมันน่าไล่ออกให้หมด บกพร่องในหน้าที่แบบนี้ ทำไมล่ะ ทำไมทุกคนถึงมองฉันด้วยสายตาแบบนั้นกันล่ะฮะ บ้านหลังนี้มีสะใภ้ตั้งสองคน เป็นหน้าที่ของพวกเขาที่ต้องดูแลเรื่องอาหารการกินและงานบ้านหลังนี้ พรุ่งนี้น่ะ จะต้องได้อาหารที่มีประโยชน์ครบสามมื้อต่อวัน และแน่นอนว่าสะใภ้ต้องทำ ถ้าแกงกะหรี่ถั่วลันเตาไม่โชยกลิ่นหอมอาหารก็ไม่มีทางอร่อยได้หรอกนะ อุชาจ๊ะ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปสุดยอดอาหารอร่อยหอมมันจะต้องเสิร์ฟที่บ้านหลังนี้เท่านั้นและเธอจะต้อง เป็นผู้ดูแล
โอ้แย่แล้ว ฉันต้องทำอาหารทั้งสามมื้อเลยเหรอเนี่ย เล็บฉัน หน้าฉันต้องพังแน่ๆเลย
ทวิงเกิลจ๊ะเธอน่ะจะต้องกินขนมแผ่นบำรุงหัวใจ พรุ่งนี้เธอน่ะต้องถือศีลอดเธอน่ะจะหิวและกระหายน้ำทั้งวัน ฉันน่ะเกรงว่าเธอคงจะไม่เคยและอาจจะเวียนหัวได้ ฉะนั้นจะต้องกินเยอะๆและต้องตื่นตีห้าเพื่อทำพิธีทั้งหมดด้วย
ค่ะเบเบ้
พรุ่งนี้ทุกอย่าง จะต้องเป็นไปตามที่ฉันบอก
พ่อคะ พ่อคอยช่วยคนที่ช่วยเหลือตัวเองใช่ไหม หนูก็ทำเหมือนกันนะ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตั้งสองเครื่องแน่ พรุ่งนี้ปลุกหนูตอนตีห้าด้วยนะคะ พ่อจะปลุกหนูใช่ไหมล่ะคะพ่อ ปลุกหนูนะ ได้โปรดแล้วค่ะ ปลุกหนูตีห้าเป๊ะเลยนะคะ ไม่งั้นต้องขายหน้าคุณป้าแน่ๆเลยล่ะ หนูไม่อยากขายหน้านะคะพ่อ หนูไม่เอานะ หัวเราะอะไรเล่า มีอะไรน่าหัวเราะนักหนาเหรอ
ก็เรื่องของฉันหัวเราะไม่ได้หรือไง ฉันหัวเราะก็เพื่อขจัดเรื่องที่เธอก่อกวนฉันทั้งวัน เห็นเจ้าแม่แห่งอมฤตสาสั่นกลัวอย่างกับหนูแค่นั้นก็ตลกแล้วล่ะ ทำไม กลัวเหรอ ฉันตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้แต่ฉันจะตื่นไหมนะแหม ฉันเนี่ยอยากเห็นเธอพรุ่งนี้จริงๆเลยจะดีมากถ้าเธอทำพิธีพรุ่งนี้พังหมดเลย ต่อหน้าป้าก็ทำเป็นอวดเก่งทำเป็นพูดจามีสาระ ถ้าฉันพูดแล้วก็คือจบเพราะฉันไม่ใส่ใจอยู่แล้ว <laughs> สนุกจริงๆ
หยุดหัวเราะนะไม่งั้นล่ะก็
ทำไมจะทำอะไร ถึงฉันไม่อยากหัวเราะก็หัวเราะอยู่ดีฮ่าฮ่าฮ่า
ฉันจะ
อะไรล่ะบอกมาสิอะไร
ไม่รู้อ่ะฉันคิดอยู่แต่บอกไว้เลยว่าฉันจะทำแน่ๆนะกุลสารนะฉันขอเตือน
อย่าทำอะไรเลยนะไม่ว่าในใจเธอคิดอะไรมันก็ใช้ไปแล้ว
หยุดสักทีได้ไหมฉันต่างหากที่งานเข้า ส่วนนายก็เอาแต่หัวเราะคิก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 อยู่ได้นะ
ถ้าเธอนอนเร็วเธอก็ตื่นเช้าได้อย่ามัวเสียเวลาเลยไปนอนได้แล้วไป อย่าแสเรื่องคนอื่นด้วย นี่ทำอะไรเนี่ยหมอนฉันนะ
ฉันอยากได้หมอนอีกยังไงล่ะ
อยากได้แล้วทำไมล่ะฮะเธอยึดห้องฉันเธอยึดเตียงฉันขนาดห้องนี้เป็นห้องของฉันเองฉันยังต้องมานอนโซฟาจนเมื่อยขาแบบนี้เนี่ย ไม่สงสารกันบ้างหรือไงจะเอาอะไรอีกฮะยังไงฉันก็ไม่ให้หมอนใบนี้
นายห่วงหมอนอย่างนั้นเหรอ เคยคิดบ้างไหมว่าฉันคนนี้ต้องเสียอะไรไปบ้างเนะ บ้านฉันเตียงฉันหมอนฉัน แล้วก็ตุ๊กตาตัวโปรดด้วยไม่มีมันแล้วฉันนอนไม่หลับเลย แล้วนายล่ะเอาแต่ห่วงหมอนตัวเองอยู่ได้เนี่ยพูดเป็นผู้ชายต้นแบบ บังคับขู่เข็นแม้แต่ผู้หญิงตัวเล็กๆไร้ทางสู้ เอาไปเลยเอาหมอนนี่ไปซะ เอาไปเลย
พูดได้เป็นวับเป็นเวร พอรู้ว่าผู้ชายเป็นคนดีและยอมให้ เอาไปเลย เอาหมอนปิดหน้าไว้ด้วยนะเพื่อจะได้เบาเสียงกรนของเธอได้บ้าง
ว่าไงนะกรนงั้นเหรอฉันกรนอย่างนั้นเหรอฮะ
ก็ใช่ไง กรนแล้วก็เสียงเหมือนหม้อน้ำเดือดเลยล่ะ
เลิกพูดโกหกได้แล้วนะกุลสารนะไม่งั้นนายจะนอนตายกับคำโกหกนั้นฉันไม่กรนอย่ะ ฉันไม่กรนเลยแม้แต่นิดเดียวเข้าใจไหม
<laughs> ไม่กรน <laughs> ขำตายละถามสิว่าเธอกรนแบบไหนเพราะฉันต้องทนทรมานมากทนตลอดเลยเสียงตนถลับเนี่ยเหมือนไม่สนโลกใบนี้แล้วไม่ไหว ฉันไม่เอาแล้วนอนได้แล้วไป เออเดี๋ยวนะรอก่อน นี่เลยนี่เลย เอานี่ใส่จมูกไว้แล้วก็ไปนอนซะคืนนี้ฉันจะได้นอนหลับสบายสักคืนอืม
นี่ นี่
ฮ่า
นี่
บ่
นายสิที่ต้องใช้มัน
เธอ นี่เธอ
อืม
อันนี้สำหรับอาหารอันนี้นิกกี้
ขอโทษค่ะ
สำหรับสะใภ้คนโต และนี่สำหรับสะใภ้คนเล็กนะ
โอ้ เมื่อไหร่มันจะจบเนี่ย ฉันรู้สึกเหมือนกับย้อนไปในอดีตกลับไปสู่ยุคเจ็ดสิบไม่สิหกสิบตั้งหากเดี๋ยวนี้ใครทำเรื่องพวกนี้กันบ้างล่ะเนี่ย
เอาล่ะฟังให้ดีนะ หลังจากเสร็จพิธีตอนเย็น เราจะต้องสวดมนต์ให้กับมาโนฮา อย่าลืมขอพรให้กับเขาด้วยนะ ตอนนี้เขาอาจจะนิ่งๆไป แต่ฉันรู้ดีว่าข้างในคงจะคลุกกุ่นอยู่ไม่น้อย คิดว่าจะออกจากปัญหาได้ยังไงหนนี้ ถ้าเขาคิดไม่ซื่ออีกแล้วก็ สุรจิตคงไม่เอาเขาไว้แน่ แล้วนี่สะใภ้เล็กอยู่ที่ไหนแล้วล่ะ ควรจะลงมาได้แล้วนะ ถึงจะเป็นสะใภ้ใหม่แต่งเข้ามาบ้านก็จริงแต่ก็อยู่บ้านสามีแล้วได้เวลาที่ต้อง ให้สำรับกับเขาแล้วล่ะ รีบไปดูหน่อยซิว่าตื่นแล้วหรือยัง
ใครกดกริ่งแต่เช้าเนี่ย ทวิงเกิล ทวิงเกิล
นิกกี้นี่ของเธอนะ
ขอบคุณค่ะ แม่คะหนูว่าทวิงเกิลต้องหลับอยู่แน่ๆเลยนะคะ เมื่อวานแม่ก็เป็นคนปลุกเธอใช่ไหมคะ ไม่มีความรับผิดชอบเอาซะเลยนะ
ใช่ฉันเป็นคนปลุกเองแหละ แต่ตอนนี้เบเบ้อยู่ที่นี่ถ้าทวิงเกิลไม่ลุกมาเตรียมตัวให้เรียบร้อยแล้วก็ก็จะเสียเวลาทำพิธีไปเลยนะ เบเบ้ไม่มีทางยอมแน่เลยล่ะ
โอ้ตายจริง
ฉันไปดูหน่อยดีกว่า
อย่าตัวปัญหาเอ้ย ทำชีวิตฉันป่วนไปหมด นาฬิกาปลุกอยู่ข้างๆแท้ๆยังนอนได้หน้าตาเฉย นี่เธอตายหรือเปล่าเนี่ย เสียงนาฬิกาปลุกทำอะไรเธอไม่ได้เลย ทวิงเกิล ตีห้าแล้วนะตื่นได้แล้วจะปลุกยังไงดีเนี่ย ฮะ อืม สาดน้ำเย็นๆแล้วกัน ไม่ดีกว่า น้ำคงไม่ได้ผล เออ แล้วทำไมต้องมาคิดเรื่องแบบนี้ด้วยนะ ปล่อยให้หลับไปสิ เมื่อคืนก็พูดสดิบดี ฉันจะถือศีลอด ฉันจะตื่นแต่เช้าแล้วดูสิหลับเป็นตาย ถ้าป้าเบเบ้โกรธมาแล้วก็เป็นเรื่องแน่ แล้วฉันจะเครียดทำไมเนี่ย นอนต่อดีกว่า ไฟ โอ้ ปลุกดีกว่า ถ้าป้าเบเบ้โกรธขึ้นมา ทุกคนก็พลอยแย่ไปด้วย ทวิงเกิลตื่นสิทวิงเกิลตีห้าแล้วนะ
อืม
นี่ทวิงเกิลตื่นได้แล้ว
อืม
ทวิงเกิลได้เวลาทำสำรับแล้วนะตีห้าแล้วตื่นเร็ว ตื่นได้แล้ว
ทวิงเกิล ทวิงเกิล
เออแม่ แย่แล้วแย่แล้ว เออแม่ทวิงเกิลแม่มานี่แล้ว
ได้เวลาทำสำรับอาหารแล้วนะเตรียมตัวหรือยัง
อย่าขี้เศร้าเอ้ยตื่นสิ ทำไงดีเนี่ย แม่ก็อยู่ข้างนอกทวิงเกิล ทำไมหลับดึกขนาดนี้เนี่ย
ทวิงเกิล
ไม่รู้ล่ะ ฉันจะเปิดประตูอะไรจะเกิดก็เกิด
กุล เปิดประตูให้แม่หน่อย
เอ่อ อ๋อ Good morning ครับแม่ ตื่นเช้าจังเลย
กุล ทำไมตื่นแต่เช้าล่ะ แล้วทวิงเกิลไปไหนยังนอนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เอ่อครับอ๋อไม่ไม่ จะนอนได้ไงล่ะครับแม่คงตื่นเต้นจะทำพิธีศีลอดมากกำลังเตรียมตัวอยู่เอ่อแม่ไปก่อนเถอะครับแม่ไปก่อนเลย
พูดจริงใช่ไหมเนี่ย
อ๋อเออครับแม่
งั้นแม่จะให้สำรับนี้กับเธอเอง
อ๋อสำรับ สำหรับเออเอองั้นเดี๋ยวผมให้เธอเองนะ
ไม่ได้แม่จะให้เองเป็นธรรมเนียมที่แม่สามีต้องยื่นสำรับให้ลูกสะใภ้เองกับมือ
เออแม่ก็เอาให้ผมแล้วผมก็จะเอาให้เธอเองกับมือเลย
พูดอะไรของลูกเนะแม่ทำไม่ได้หรอกหลบไปเลยแม่จะเข้าไป
เออแม่แม่นี่ไม่เข้าใจเลยแล้วเข่าแม่ล่ะ
เออ
เข่าแม่เป็นไงบ้าง
เขาแม่ทำไมเหรอ
ก็แม่ปวดเข่าอยู่ไม่ใช่เหรอ
พูดอะไรเนะ นี่ยังง่วงอยู่ใช่ไหมแม่ไม่ได้เป็นอะไรเลยให้แม่เข้าไปได้แล้วเนอะ
เออเออเออแม่เข้าไม่ได้หรอก ยังเข้าไม่ได้นะแม่
ทำไมจะเข้าไปไม่ได้ล่ะ
เพราะว่ามีปัญหา
ปัญหาอะไร ทวิงเกิลยังนอนอยู่ใช่ไหมเด็กคนนี้ตื่นเช้าไม่ได้เลยจริงๆเลยนะเนี่ย
เออเออครับคือ แม่เข้าใจผิดไปหมดแล้ว ทวิงเกิลตื่นแล้วครับแม่
ถ้าตื่นแล้วทำไมแม่ถึงเข้าไปไม่ได้ล่ะให้แม่เข้าไปเถอะนะ
ก็เพราะว่ามีปัญหาไงแม่
ฮะ
เออ สารี ทวิงเกิลใส่สารีแล้วเธอไม่รู้วิธีใส่ผมช่วยเธอใส่สารีอยู่ถ้าแม่เข้ามามันก็จะ
โอเคงั้นลูกเอาสำรับนี้ให้เธอด้วยเนอะ
อืม
ให้เธอกินมันก่อนตะวันขึ้นแล้วถ้าตะวันขึ้นแล้วห้ามเธอกินทั้งวันเลยนะจะกินได้หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วเท่านั้นจำไว้เลยนะลูก
อืม ได้เลยครับแม่ ใหญ่ตัวปัญหาเอ้ย เยี่ยมเลย เยี่ยมไปเลย ฉันต้องทำภารกิจช่วยชีวิตทวิงเกิลตลอดเลยหรือไงเนี่ยฮะแล้วตอนนี้ก็หลับปุ๋ยเหมือนไปวิ่งรอบสนามมา ใหญ่ตัวปัญหาพอกันทีพอแล้ว ฉันจะไม่พยายามปลุกยายนี่อีกแล้วเธอต้องรู้ซึ้งถึงการอดข้าวทั้งวันจะได้เข้าใจว่าทำไมคนเราถึงต้องตื่นเช้า